สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน Google Chrome ครับกับวิธีการล้างประวัติการดาวน์โหลดไฟล์บน Google Chrome ที่เราควรรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Google Chrome อยู่แล้วในการทำการไปดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆมานะครับแล้วไม่ต้องการให้มันเก็บประวัติไว้นะครับอยากจะเขาเรียกว่าล้างมันทิ้งซะนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตรงนี้กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างประวัติการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆบน Google Chrome ที่เราควรรู้นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน Google Chrome เป็นประจำนะครับเรานะครับสามารถล้างประวัติไฟล์ต่างๆที่เราเคยดาวน์โหลดมาไว้นะครับขั้นตอนก็คือให้เปิดไปที่ Google Chrome ของเรานะครับจากนั้นมาที่จุด3จุดนะครับตรงนี้นะครับจุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่หัวข้อดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วจะเห็นว่าหัวข้อดาวน์โหลดตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่าวันนี้ดาวน์โหลดอะไรไปบ้างนะครับเราสามารถกดกากบาทนะครับกดออกไปนะครับเราต้องการลบมันออกไปนะครับเนี่ยลบออกไปลบออกไปนะครับหรือ จะล้างทั้งหมดเลยนะครับให้เรามาที่จุด3จุดตรงนี้นะฮะจุด3จุดตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็กดหัวข้อล้างทั้งหมดครับล้างทั้งหมดนะครับกดเลยครับ เพียงเท่านี้เองครับก็สามารถล้างประวัติการดาวน์โหลดไปแล้วนะครับต้องการเขาเรียกเป็นความปลอดภัยส่วนตัวนะครับป้องกันคนอื่นมาแอบดูนะครับบางคนอาจจะเข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ร่วมกับเรานะครับและอยากรู้ว่าเอ๊ะเราดาวน์โหลดไฟล์อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเจ้านายเป็นตัวอย่างนะครับเราก็สามารถล้างทิ้งเลยนะครับเพื่อป้องกันมันเขาแอบดูนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการล้างประวัติการดาวน์โหลดไฟล์บน Google Chrome นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ